ผู้เข้าประกวดค่ะ โดยในรอบนี้นะคะเราจะมีซองคำถามทั้งหมด 6 ซองด้วยกันนะคะเราจะให้สาวงามเลือกคนละ 1 ซองนะคะ และดิฉันจะเป็นผู้ถามคำถามให้กับสาวงามค่ะ โดยสาวงามจะมีเวลาในการตอบคำถามคนละ 45 วินาทีนะคะ หลังหมดเวลาสัญญาณไมค์จะดับลงทันทีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่รอบคำถามแล้ว ดิฉันขอเชิญซองคำถามค่ะ ซึ่งซองคำถามได้ปิดผนึกมาเป็นอย่างดีนะคะ และขอเชิญท่านแรกนะคะ หมายเลขที่ 1 ค่ะ มีนอารยาเวชชาริกานนท์ค่ะ เชิญเลยค่ะ พร้อมนะคะน้องมีน ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลือกซองคำถามเลยค่ะ ย้ำอีกครั้งว่าน้องมีนจะมีเวลาในการตอบคำถาม 45 วินาที หลังจากจบ 45 วินาที สัญญาณไมค์จะดับลงทันทีนะคะ และคำถามของน้องมีนหมายเลข 1 ถามว่า คุณคิดว่าจะแก้ปัญหาแฟนคลับดารา ที่ทะเลาะกันตามโซเชียลในความเห็นต่างในบางเรื่องได้อย่างไร ฟังอีกครั้งนะคะ คุณคิดว่าจะแก้ปัญหาแฟนคลับดารา ที่ทะเลาะกันตามโซเชียลในความเห็นต่างในบางเรื่องได้อย่างไร มีเวลา 45 วินาทีเชิญค่ะ
แน่นอนค่ะ ปัจจุบันโลกโซเชียลมีบทบาทสำคัญในชีวิตมาก และผู้คนก็หันไปสนใจโซเชียลค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะไม่เกิดขึ้นเลยการทะเลาะวิวาทถ้าทุกคนเข้าใจการใช้โซเชียลที่ถูกวิธีและเคารพสิทธิของผู้คนทุกๆคนค่ะ และหากในวันนี้น้องมีนได้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์พังงา เสียงของน้องมีนจะมีพลังมากยิ่งขึ้น น้องมีนจะสื่อสารให้ทุกคนเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น เพียงเท่านี้แหละค่ะ มันเปรียบเสมือนรากแก้ว รากแก้วเป็นพื้นฐานของความเป็นสังคม ซึ่งมันจะทำให้สังคมเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ น้องมีนพร้อมค่ะ พร้อมที่จะเป็นกระบอกสื่อสารที่ดี และพร้อมที่จะเป็นมิสแกรนด์
และนี่คือหมายเลข 1 บินอารยาเวชชาลิกานนท์ค่ะ ขอบพระคุณน้องมีนค่ะ เชิญหมายเลขที่ 2 นะคะ น้องแจมอชิชามหาสวัสดิ์ค่ะ เชิญเลยค่ะ พร้อมนะคะน้องแจม ถ้าพร้อมแล้วเรียกซองคำถามเลยค่ะ น้องแจมคะ น้องแจมจะมีเวลา 45 วินาทีในการตอบคำถามนะคะ หลังจากจบ 45 วินาทีไมค์จะดับลงทันที คำถามของน้องแจมถามว่า ถ้าต้องเลือกระหว่างพี่เลี้ยงกับกองประกวด โดยมีสิทธิ์เลือกได้ครั้งเดียวเท่านั้น คุณจะเลือกใครและเพราะเหตุผลอะไร ฟังอีกครั้งนะคะ ถ้าต้องเลือกระหว่างพี่เลี้ยงกับกองประกวด โดยมีสิทธิ์เลือกได้ครั้งเดียวเท่านั้น คุณจะเลือกใครและเพราะเหตุผลอะไร น้องแจมมีเวลา 45 วินาที เริ่มค่ะ
ค่ะ สำหรับคำถามนี้นะคะ แจมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะสงสัยว่าแจมจะเลือกใคร แจมคิดว่านะคะ พี่เลี้ยงกับกองประกวดเป็นสิ่งที่คู่กันมาตั้งแต่เนิ่นนานเลยนะคะ พี่เลี้ยงเป็นคนที่สอนให้เรานะคะ เป็นตัวของเราเป็นทุกวันนี้ เป็น role model เป็น สอนการเดินนะคะ และกองประกวดให้โอกาส ที่จะโชว์ศักยภาพ แจมว่าแจมขอเลือกทั้งคู่ค่ะ I think I want to choose both of them because they both is very important for me. I am I today because they both. Every competition, they give me a lot of opportunity and
ขอบพระคุณน้องแจมนะคะ น้องบอกว่าเลือกทั้งสองท่านเลยนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยช่วยน้องแจมในทุกๆเรื่องนั่นเองค่ะ ขอบคุณน้องแจมนะคะ เชิญหมายเลขที่ 3 ค่ะ น้องฝ้ายการติมานนทสิทธิ์นะคะ พร้อมนะคะน้องฝ้าย สวัสดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลือกสองคำถามเลยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ มีเวลา 45 วินาทีในการตอบคำถามหลังจบเรียบร้อยแล้วไมค์จะดับลงทันทีนะคะ และคำถามของน้องฝ้ายถามว่า คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับวลีฮิตอย่างวงการบันเทิงอะเนาะอย่างไรบ้าง ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับวลีฮิตอย่างวงการบันเทิงอะเนาะอย่างไรบ้าง มีเวลา 45 วินาที ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะคำว่าวงการบันเทิงอะเนาะ ก็หลายคนคงได้ยินคำนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับตัวฝ้ายคิดว่าคำนี้เป็นคำที่ คนที่จะแสดง ให้เราดูฝ่ายเดียวอะค่ะทำ คำว่าวงการบันเทิงนะคะ คือการแสดงมันก็พูดถึงได้ชัดเจนแล้วนะคะ อยู่ที่คนคนนั้นจะแสดงออกให้เราเห็นในด้านไหน อยู่ที่เราจะตัดสินเขาจากที่เราเห็นทางด้านเดียว หรือเราจะดูเขาไปนานๆนะคะ ถ้าเราอย่าตัดสินคนจากด้านเดียว ด้านที่เขาแสดงให้เราเห็น จงดูไปนานๆนะคะ แล้วค่อยตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนยังไงค่ะ
คำตอบของน้องฝ้ายกันติมานนทสิทธิ์นะคะ ขอบพระคุณน้องฝ้ายค่ะ เชิญหมายเลขที่ 4 ค่ะ น้องสายป่านสอนสวรรค์วังบุญค่ะ เชิญเลยค่ะ พร้อมนะคะ น้องสายป่าน พร้อมค่ะ โอเค เชิญซองคำถามเลยค่ะ เลือกซองเลยค่ะ เช่นเดียวกัน มีเวลา 45 วินาทีในการตอบคำถาม หลังจากครบเวลาแล้วไมค์จะดับลงทันทีนะคะ และคำถามของน้องสายป่านถามว่า ตำแหน่งมิสแกรนด์พังงา คุณในฐานะเพื่อนร่วมเวที จะมีวิธีการจัดการกับสิ่งที่ตัวเองทราบมาอย่างไร เพราะเหตุใดขออภัยค่ะ หากคุณทราบว่ามีการโกงในตำแหน่งมิสแกรนด์พังงา คุณในฐานะเพื่อนร่วมเวที จะมีวิธีการจัดการกับสิ่งที่ตัวเองทราบมาอย่างไร เพราะเหตุใดฟังอีกครั้งนะคะ หากคุณทราบว่ามีการโกงในตำแหน่งมิสแกรนด์พังงา คุณในฐานะเพื่อนร่วมเวที จะมีวิธีการจัดการกับสิ่งที่ตัวเองทราบมาอย่างไร เพราะเหตุใด มีเวลา 45 วินาที เริ่มค่ะ
ค่ะจาก ถ้าได้ยินเรื่องนี้มาเนี่ยคือป่านจะไม่คิดว่ามีการล็อกหรือว่ามีการซื้อมง เพราะว่าป่านเชื่อในตัว PD ในซูมดาราค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ป่านสมัครที่พีทแกนพังงานในปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องสายป่านค่ะ หมายเลข 04 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ เชิญหมายเลข 05 เลยค่ะ น้องลูกป่าปรีดาเพชรศรีค่ะ พร้อมนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเลือกซองคำถามเลยค่ะ เช่นเดียวกัน น้องลูกปลามีเวลา 45 วินาที ในการตอบคำถามหลังจากครบ 45 วินาที สัญญาณไมค์จะดับลงทันทีนะคะ และคำถามของน้องลูกปลาถามว่า ถ้าการประกวดนางงามไม่มีการให้มงกุฎ ซึ่งเป็นเครื่องหมายของเกียรติยศชัยชนะและความงาม คุณคิดว่าสิ่งใดจะเป็นสัญลักษณ์มอบให้กับผู้ชนะแทนมงกุฎเพราะอะไร ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ ถ้าการประกวดนางงามไม่มีการให้มงกุฎ ซึ่งเป็นเครื่องหมายของเกียรติยศชัยชนะและความงามคุณคิดว่าสิ่งใดจะเป็นสัญลักษณ์มอบให้กับผู้ชนะแทนมงกุฎเพราะอะไรมีเวลา 45 วินาทีเริ่มค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับลูกปลานะคะ ลูกปลาคิดว่าสิ่งที่มาทดแทนมงกุฎได้ นั่นก็คือหัวใจค่ะ เพราะลูกปลา เชื่อว่าทุกคนก็ต่อสู้มาเพื่อมงกุฎแต่ในเมื่อไม่มีมงกุฎเรามีสิ่งทดแทนได้ อย่างเช่นสายสะพายก็ได้ค่ะ เพราะลูกปลาเชื่อว่า believe in your passion and show it to the world ฉันเชื่อในความสามารถของฉัน และฉันก็ จะแสดงให้ทุกคนได้เห็น ดังเช่นที่น้องปลาได้มายืนอยู่ณบนเวทีแห่งนี้ นี่คือความกล้าและความแสดงออกของน้องลูกปลาที่แสดงให้ออกให้เห็น ให้ทุกคนได้เห็นในค่ำคืนนี้ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอบพระคุณน้องลูกปลาค่ะหมายเลข 5 นะคะ และหมายเลขสุดท้ายเชิญหมายเลข 6 ค่ะน้องจิจิจิราพรช่างเพชรผลค่ะเชิญเลยค่ะ พร้อมนะคะน้องจิจิไม่ต้องเลือกคำถามแล้วเพราะว่าเหลือซองสุดท้ายหยิบ อันพี่ขออนุญาตหยิบให้เลยละกันนะคะ โอเค เช่นเดียวกันจีจีจะมีเวลา 45 วินาทีในการตอบคำถามหลังครบ 45 วินาทีไมค์จะดับสัญญาณลงทันทีนะคะ และคำถาม ของจีจีนะคะ ถามว่า ต้องขออภัยว่าตอนนี้เนี่ยคำถามเกิดซ้ำกันที่บนเวทีเรามีสำรองอยู่1ซอง ขออนุญาตคำถามสำรองขึ้นมาด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ให้น้องจิจิได้สูดลมหายใจลึกๆในการที่จะตอบคำถามนะคะ ซ้ำนะคะ ขออนุญาตค่ะ เป็นคำถามของน้องต้นๆเนาะ สายป่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริต ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานได้ส่งซองคำถามมาใหม่นะคะ ตอนนี้ทำใจก่อนเพราะว่าคะแนนในการตอบคำถามนะคะจะนำไปรวมกับคะแนนรอบ preliminary นะคะเพื่อที่จะคัดสาวงามเหลือแค่3คนเท่านั้น ที่บนเวทีแห่งนี้ที่ได้ตอบคำถามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะโอเคเดี๋ยวสักครู่เดียวจะได้คำถามนะคะจริงๆเรามีทำคำถามไว้เป็นจำนวนมากเลยแหละนะคะเพราะเราให้คณะกรรมการนะคะและทีม PD นะคะได้คัดเลือกคำถามที่น่าจะเหมาะสมกับน้องๆในการที่จะไปฟันฝ่านะคะไปสู้ชิงมงกุฎ มาให้จังหวัดพังงาที่เวที Miss Grand Thailand 2021 แน่นั่นเองค่ะ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวทีของเรานะคะเรามีการเก็บตัวตั้งแต่วันที่ 7 นะคะซึ่งน้องๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ในหลายๆด้านด้วยนะคะทั้งการสอนบุคลิกภาพการเดินนะคะการแต่งหน้านะคะ สอนเสริมความงามนะคะแล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวนะคะที่จังหวัดพังงาเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้เดี๋ยวเราให้ทีมงานนะคะได้หยิบอีกหนึ่งซองคำถามมา เพื่อที่จะได้ให้คะแนนได้ คณะกรรมการได้ให้คะแนนกับน้องๆนะคะ และนี่คือซองคำถามของน้องจีจินะคะ พร้อมนะคะมีเวลา 45 วินาทีนะในการตอบคำถามหลังครบสัญญาณจะดับลงทันทีและคำถามของน้องจีจิถามว่า เพราะเหตุใดการประกวดนางงามจึงต้องมีการถามคำถามฟังคำถามอีกครั้งนะคะ เพราะเหตุใดการประกวดนางงามจึงต้องมีการถามคำถามน้องมีเวลา 45 วินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ค่ะ เพราะอะไรถึงมีการตอบคำถามใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าเราจะได้วัดที่ทัศนคติของนางงามคนนั้นด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ความสวย ไม่ใช่เพียงแค่ความเก่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบ่งบอกถึงความสวยภายในได้นั่นก็คือทัศนคติ จึงต้องมีการตอบคำถามค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือหมายเลข 6 นะคะน้องจิจิจิราพรช่างเพชรผลค่ะขอบพระคุณนะคะทางทีมงานนะคะและแน่นอนค่ะตอนนี้เชื่อว่าท่านคณะกรรมการน่าจะหนักใจนะคะเพราะว่าสาวงามของเราต้องบอกว่าเป็นสาวงามที่พร้อมใช้ทั้ง 6 คนจริงๆเธอมีทั้งความสวยความฉลาดแล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบมากๆในการที่จะตอบคำถามคว้าคะแนนจากท่านคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านนะคะ